พ่อท่านบอกว่าเมื่อใดเรายอมได้ไวใจก็จะพ้นทุกข์มันก็เป็นบุญไงตรงจุดนี้ การยอมเนี่ยเป็นบุญพ่อท่านก็เคยบอกไปให้มันไม่เสียหายหรอกแต่ไม่ยอมเนี่ยอันตรายมากเลยใช่ไหมแม้แต่ไม่ยอมให้เขาชั่วคุณก็ต้องประมาณให้พอเหมาะพอดีว่าคุณมีกำลังเพียงพอหรือเปล่าเหมือนคนที่กำลังจะจมน้ำแล้วคุณไม่แข็งแรงพอคุณไปโดดช่วยเขาเขาก็ดึงคุณจมลงไปอีกคุณก็คอยมีกิเลสไปกับเขาด้วย งั้นต้องประมาณให้ดี สุดท้ายก็ต้องอยู่ที่หมู่กลุ่มนี่แหละให้ยอมหมู่กลุ่มเนี่ยจะทำให้กลุ่มต่างๆมีความเจริญก้าวหน้าเราควรจะศึกษาประวัติศาสตร์เพื่อจะได้เอามาเป็นบทเรียนเตือนตัวเองว่าเราจะไม่เดินตามรอยในข้อที่ผิดพลาดแต่จะเดินในสิ่งที่ดีๆเหมือนคุณอำนาจหมายยอดกลางที่ได้เสียชีวิตไปเนี่ยก็มีทั้งข้อบกพร่องข้อดีเขาก็มีที่ทำสิ่งดีๆแต่เอาข้อบกพร่องของเขาเป็นครูและเอาข้อดีของเขาที่เขาทำประโยชน์จิตใจกว้างขวางมุ่งเสียสละอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาในสิ่งที่ดีเป็นประโยชน์ อย่าไปติดยึดที่บุคคลดูที่การกระทำให้แยกแยะให้ออกศาสนาพุทธไม่ใช่ปิดหูปิดตาแต่รู้และประโยชน์ทุกอย่างเพื่อการลดละกิเลสไม่มีอย่างอื่นเลยพ่อครูก็บอกแล้วว่าการศึกษาในพุทธศาสนานั้นเนี่ยไม่มีอย่างอื่นเลยมีแต่เรื่องของการลดละกิเลสอย่างเดียวแล้วใครที่พูดว่าการลดกิเลสเป็นไปไม่ได้พ่อครูบอกว่าเป็นผู้ล้มเหลวตั้งแต่ต้นทางแล้ว